โอ้ทุกคนดูสิโอ้โห โอ้โห โอ้ทุกคน ดูสิครับทุกคนดูนี่ขึ้นสูงมากครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Wish Well Wish นะครับตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำนะครับก็วันนี้ เดี๋ยวจะไปหาผลไม้ป่านะครับก็ เราต้องข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าผลไม้ป่านะครับ ชนิดนี้นะครับลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาผลไม้ป่ากันต่อเลยนะครับ โอ้ทุกคนนะครับตอนนี้เจอผลไม้ป่าแล้วนะครับซึ่งอยู่ตอนนี้นะครับผลไม้ป่านะครับ ผลไม้ป่าชนิดนี้ครับอยู่นะครับ ใกล้แม่น้ำนะครับริมแม่น้ำนะครับดูครับตอนนี้ลูกเริ่มสุกแล้วนะครับดูครับ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกสุกนะครับจะออกดำๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าลูกยังไม่สุกจะแดงนะครับลูกอ่อนก็จะเขียวนะครับ นะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นพวงใหญ่มากต้นนี้นะครับลูกงามมากเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะดกมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง มาดูสัก เครื่องสองเครื่องนะครับดูที่สุด นะครับ นี่นะครับ นี่ผลไม้ที่เราตามหาวันนี้นะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้สุกพอดีนะครับ ลูกงามมากเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อันนี้รสชาติจะออกนะครับ หวานแล้วก็ฝาดฝาดนิดหน่อยนะครับ นะครับ มันไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับชนิดนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราชิมดูนะบางต้นก็จะหวานเยอะกว่าฝาดหน่อยๆนะครับ อันนี้กินแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะติดลิ้นติดฟันนะครับจะออกดำๆหน่อยนะครับ อืม ต้นนี้หวานใช้ได้นะครับทุกคนนะครับ ต้นนี้นะครับ อืม อันนี้สุดสุดค่อนข้างที่จะดีนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสีกันนะว่าสีมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เปลือกจะออกดำๆนะครับถ้ามันสุดดีก็จะดำกว่านี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว เราไปเก็บกันเลยนะครับ เก็บไปทำเมนูอีกนะครับเมนูอะไรดีนะครับรสชาติหวานแล้วก็ฝาดนิดๆครับ เดี๋ยวลองทำแบบ ลองทำไวน์ดูนะครับไวน์อีกอีกสักรอบดูนะครับเพราะว่ารสชาตินะครับผลไม้มันคล้ายกับ พวกนะครับพวกหม่อนเหมือนกันนะครับรสชาตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองทำแบบเป็นไวน์ดูนะครับว่าจะกินได้หรือไม่ได้นะครับเราไปทำดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมวกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอาหมวกมาอีกใบนึงครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราเก็บได้เยอะแล้วนะครับนะครับ รู้สึกนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำเอ่อไวน์กันนะครับ มาเก็บได้เยอะแล้วครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะพอแล้วครับ ที่เหลือก็มีเหลือ สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพวกนี้ลองไปทำดูเฉยๆนะว่ามันจะชิมได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ โอเคทุกคนครับและตอนนี้นะผมมาถึงที่บ้านแล้วนะครับผมก็จะทำการล้างผลไม้นะครับแล้วก็ แยกออกนะครับแล้วก็นำไปเคี่ยวนะครับ นำไปเคี่ยวนะครับให้มันได้ที่แล้วก็เราก็จะไป แช่ไว้นะครับสักหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับจะทำเป็นไวน์ผลไม้ป่าอีกทีนะครับโอเคตอนนี้เราจะทำการล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็นำไปเคี่ยวนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราจะทำการใส่ผลไม้ลงไปเลยนะครับ นะครับ ใส่ระบายหมดเลยนะครับ นะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ดูครับ โอ้ ดูสิครับ นะครับ นี่ครับ เนื้อมันจะถลอกนะครับ มันจะกลายเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ เปลือกมันจะออกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีนี้นะครับ สีสวยงามนะครับ ดูสิครับ ดูครับ สีสันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมันไปใส่ขวดนะครับ ไว้มันเย็นก่อนนะครับ แช่ไว้สักเดือนสองเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกระปิดฝาแล้วนะครับ ปิดฝาเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ ทำกับปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เราจะเก็บไว้สักเดือนกว่าๆหรือว่าสองเดือนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ไวน์ผลไม้ป่านะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเวลา สักเดือนสองเดือนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่แช่ไว้หนึ่งเดือนนะครับทำให้แรงดันของแก๊สแรงเกินไปทำให้ฝาเปิดเลยเอาขวดสำรองมาเปิดแทนครับ
น้ำผลไม้ป่านะครับ ที่เราแช่ไว้นะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ทุกคน แข็งมากนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีความซ่ามากเลยนะครับนะครับ เราใช้ ขวดอันนี้นะครับ ดูสิครับ ตอนนี้มันแข็งโบ๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่ามันจะมี ปฏิกิริยายังไงนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ โอ้โห แน่นมากนะครับ ตอนนี้ โอ้ โหทุกคนดูสิโอ้โห โอ้โห โอ้ทุกคน ดูสิครับทุกคนดูนี่ขึ้นสูงมากครับ โอ้ ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะมีความซ่ามากเลยนะครับทุกคน โอ้ โหไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะดูครับเหลือแค่นี้ครับโอ้โห ขนาดแช่แค่ประมาณเดือนกว่านะครับ ดูครับ โอ้โหตกใจหมดเลย คือน้ำผลไม้ป่านะครับที่เราแช่ไว้ โอ้เละเทะหมดเลยครับ โอ้โห เหลือแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาชิมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโอ้โหครึ่งถึง หลังคาเลยนะครับ โอ้เละเทะนะครับแต่ มันน่าจะอร่อยนะครับดูนะครับจากลักษณะความซ่าของมันนะครับ ดูสีมันนะครับ โอ้โห อย่างกับพวกน้ำอัดลมเลยครับ อือหือ ขนาดใส่ในขวดมันเย็นระเหยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมซะหน่อยนะครับ ซ่ามากเลยทุกคนมันคือ เหมือนมันมีโซดาใส่เข้าไปด้วยนะครับ นะครับ กลิ่นมันหอมผลไม้ป่าที่ผมนำมา ใส่นะครับคั้นมานะครับ ดูสิครับโอ้โหเหลือนิดเดียวนะครับ สีมันสวยนะครับ อันนี้ ทุกคนลองไปทำดูนะลองไปทำดูอันนี้นะครับกินได้นะครับรสชาติหวานแล้วก็มีความซ่าภายในตัวแล้วก็กลิ่นของผลไม้นี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้คือ ผมมาคั้นไว้นะครับ ประมาณเดือนกว่านั่นนะครับ คือจะเรียกว่าเป็นไวน์ผลไม้ป่าก็ นั่นนะครับความซ่าของมันมัน สุดยอดเลยนะครับโอ้โหหลังคาเปียกเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ น้ำผลไม้ป่านะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ